สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังดูพอดแคสต์อันนี้อยู่นะฮะสืบเนื่องมาจากเรื่องราวที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับได้มีโอกาส ถูกถามคำถามนี้เมื่อวานนี้เอง นะฮะก็เลยอยากจะหยิบเรื่องนี้นะครับมาบอกเล่าให้กับพวกเราทุกคนนะฮะที่เข้ามาฟังเนี่ยฟังแล้วก็เผื่อได้มีโอกาสคิดตามแล้วก็เอาไปใช้เนาะ นะครับสิ่งแรกที่เมื่อวานนี้ผมถูกถามนะ นะครับที่เดอะสตรีทรัชดาที่เป็นสาขาของธุรกิจ Legacy เนี่ย นะครับก็ถูกถามคำถามว่าในวันที่เรานะครับกำลังจะขึ้นมาเป็น RubyDirector เนี่ยนะครับเราเนี่ยได้ทำอะไรที่มันแตกต่างจากก่อนหน้าที่ จะขึ้น นะครับในวันที่มันยังไม่ได้ขึ้นน่ะในวันที่เราก็ยังไม่ได้เข้าใจตัวธุรกิจมากเราทำอะไรนะที่ทำให้ธุรกิจของเรามัน เติบโตแล้วก็แตกต่างนะครับมันเริ่มจากคำถามเนี่ยง่ายๆนะฮะว่าก่อนจะเป็น Ruby เนี่ยนะครับ CoachYim ทำอะไรครับมีพี่ท่านหนึ่งนะฮะก็มีโอกาสมาถามแล้วก็พูดคุยกัน นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเขาก็คือ มันอยู่ที่การตัดสินใจผมเล่าให้ทุกๆคนฟังก่อนว่า ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้ามาแล้วก็ ง่ายๆไม่ได้ถูกชวนเข้ามาแล้วก็ตัดตัดสินใจในการเข้ามาเลย นะตัวผมเองเนี่ยถูกชวนเข้ามานะครับจากการชวนทั้งหมดเนี่ยประมาณปีหนึ่ง ชวนทั้งหมดประมาณแปดครั้งในหนึ่งปีนะนะครับถูกชวนเข้ามาสู่ธุรกิจโดยที่เราก็ไม่ได้ สนใจและเราก็ปฏิเสธธุรกิจแบบนี้มาตลอดระยะเวลาในการทำ นะครับสิ่งที่ เราตัดสินใจในการมาฟังณวันนั้นก็คือ เออเราปฏิเสธธุรกิจเนี้ยโดยที่เราก็ไม่ได้เข้าใจหรอกนะว่าเขาทำอะไร คนที่ชวนเราเนี่ยวันแรกนะครับที่เขาเข้ามาทำเนี่ยก็มีรายได้หลักประมาณ อ่า สองสามพันบาทเท่านั้นเองแต่ว่าปรากฏว่าหนึ่งปีที่เราหนีอยู่เนี่ยจาก สองสามพัน บาทของเขาอ่ะมันกลายเป็นประมาณ หนึ่งแสน บาทแล้ว ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวเลขทางการเติบโตในธุรกิจของผู้เปิดโอกาสของผมเองนั่นแหละนะครับยังไงขอบคุณเขาหน่อยกันแล้วกันนะฮะยังไงขอเสียงแปดแปดแปดนะครับให้กับโค้ชโตโต้ด้วย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราเข้ามาเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจที่เข้ามาเพื่อ เพื่อเปลี่ยนชีวิตเพื่อประสบความสำเร็จอยู่แล้วพอเข้ามาเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากการตัดสินใจตั้งใจทำครับ ผมเนี่ยเข้ามาทำในช่วงประมาณ อ่าเดือนแรกนะเข้ามาแบบงงๆใช้เวลาหนึ่งวันเนี่ยจบตำแหน่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะตอนนั้นนะประมาณ ห้าพัน เยอะไหม ก็ไม่ได้ถามว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไร นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจาก ห้าพัน เป็นหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นสองเป็นหมื่นห้าแล้วก็กลายเป็น สองหมื่น สามหมื่น พอเราทำมาถึงจุดหนึ่งในตำแหน่งทางธุรกิจที่เราเริ่มมีรายได้สักประมาณ สี่ห้าหมื่นเนี่ย มันเกิดจุดที่ นิ่งๆเพื่อนๆต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าการทำงานเนี้ยมันเหมือนธุรกิจทั่วไปมันมีจังหวะขึ้นจังหวะลงจังหวะทรงๆมันอยู่ที่ว่าคุณเข้าใจจังหวะในการทำธุรกิจนี้หรือเปล่า นะครับพอเราเข้ามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มอยู่ได้แต่ถามว่ามันมีแผนจะโตขึ้นไหม ก็ณถ้าณตอนนั้นนะก็ยัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่มันไม่ได้โตขึ้นในธุรกิจ มันคือการกลับมานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะ แล้วคนที่ทำได้เนี่ยเขา เขาทำอะไร เขาคิดอะไร เขา พิสดารขนาดไหน ในการที่สามารถก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ ผมเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ พาตัวเอง คือมันทนไม่ไหวแล้วมันมันนิ่งๆอยู่สักประมาณปีหนึ่งนิ่งๆลงไปทาง drop ลงไปด้วย นะครับผมเองเนี่ยก็มีโอกาสไปปรึกษาคนที่ชวนมา ว่าพี่ มันเหมือนมันไม่ใช่เราหรือเปล่านะอาจจะมีอาจจะเป็นคำถามนี้ที่หลายๆคนก็ ติดคำถามนี้อยู่ในใจถูกไหม นะครับผมก็ไปถามคนที่ชวนผมนี่แหละว่ามันมันมันผิดทางไหมมันมันมีอะไรที่ผมยังไม่ได้ทำไหมเพราะเราก็มั่นใจมากว่าเราก็ทำนะทำเยอะด้วยทำเดินทางไกลนอนดึกมันคือการออกไปลุยการออกไปเจอ ความล้มเหลวให้มากพอเนี่ยผมว่ามัน มันมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำนะครับสิ่งที่วันนั้นเนี่ยผู้ชวนนะก็มีโอกาสถามผมเนี่ยเขาก็ถามเรากลับมาว่าเอ๊ะ เราต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้มันมีเรื่องที่เรายังไม่ทำแหละมันเลยทำให้เราไม่สำเร็จ เขาก็ให้เราถามตัวเองว่าเราอะยอมเปลี่ยนหรือเรายอมล้มเหลว ผมก็มานั่งคุยกับตัวเอง ว่าเออ เราจะยอมเปลี่ยนหรือเราจะยอมล้มเหลวนะครับใครที่ฟังอยู่เนี่ยลองกดมาในคอมเมนต์ก็ได้นะคุณยอมเปลี่ยนหรือคุณยอมล้มเหลว นะครับผมเองเนี่ยนะครับก็ถามตัวเองนะแล้วก็ตอบตัวเองง่ายๆเลยว่าก็ต้องลองยอมเปลี่ยนดู ลองยอมเปลี่ยนเพื่อให้ผลลัพธ์บางอย่างมันเปลี่ยนเราไม่มีทางยอมล้มเหลวอยู่แล้ว นะครับสิ่งที่ได้มีโอกาสคุยกันต่อก็คือ เรื่องอะไรล่ะที่เราต้องเปลี่ยน นะผมก็มีโอกาสนัดโค้ชมาปรึกษาผมบอกงี้ถ้าตัวเราเองอยาก ไปได้ไกลกว่าเดิมอยากไปในพื้นที่ที่อาจจะไม่เคยไปอยากไปใน ในห้างในจังหวัดที่คุณอาจจะไม่เคยไปมาก่อนสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องปรึกษาคนที่ ประสบความสำเร็จกว่า อยู่นานกว่าแล้วก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ นะครับผมเองเนี่ยก็พาตัวเองนะครับไปปรึกษากับโค้ชของผมเองนะครับสมัยนั้นเพื่อนๆลองดูสภาพ นะนั่นคือคือผมภรรยาโค้ชโตโต้นะครับโค้ชป๊อปโค้ชจาแล้วก็โค้ชพี่ชมพู่ นะครับสิ่งที่เรากลับมานั่งวิเคราะห์กันก็คือ เฮ้ยมันต้องมีบางเรื่องเว้ยที่มันมันมันพลาดไปเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนคือการพาตัวเองเนี่ยออกไปเป็น star มันคือมันต้องจัดระเบียบกับเวลาที่เราที่เราให้มันใหม่ เมื่อวานเนี่ยพี่ที่ถามนะฮะผมก็บอกว่าการจัดเวลาของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลย นะครับโชคดีมากเลยที่คุณเนี่ยได้มาฟังธุรกิจนี้หรือว่าเริ่มทำธุรกิจนี้ในยุคที่ มันมีซูมนะมันไม่ต้องเดินทางไกลมัน ไม่ต้องแลกเยอะมากเท่ายุคของผมนึกภาพนะสมัยนู้นถ้าผมมีมีทีมงานที่ผมจะต้องไปชวนอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่มีซูมฮะสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือผมจะต้องเดินทางไปเพื่อไปช่วยเขาสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ผมจะต้องไปอยู่กับเขาสักประมาณสามวันห้าวันเพื่อติวบางอย่างให้เขาเป็นแต่สิ่งที่ระยะทางมันจะช่วยเขาไม่ได้ก็คือ การ สอนงานอย่างใกล้ชิดการสอนให้เขาอดทนบางอย่างมันไม่ได้ในยุคนั้นแต่ยุคนี้มันคือมันมีสื่อมันมีลิงก์มันมีซูมมันมีอุปกรณ์หลายอย่างครับที่ทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้อันที่สองฮะต้องถามตัวเองว่าเรารับเงื่อนไขในการที่จะถูก coaching มากเพียงพอหรือยัง มันมีเงื่อนไขของการเติบโตนะ คุณดูลิงก์มากน้อยเท่าไหร่คุณคุยกับโค้ชมากน้อยหรือเปล่า คุณออกไป ทำอะไรบางอย่างไหมทำสาม สอง หนึ่งหรือเปล่าคุณทำ ห้า เอฟ เป็นแบบไหนคุณทำไฟคอหรือเปล่าพวกนี้ล้วนเป็นเงื่อนไขในการ ให้เราประสบความสำเร็จหมดเลย คือคู่มือเครื่องมือ เราอ่านบ้างไหมฮะเราดูจบบ้างไหมผมมานั่งถามตัวเองว่า ถ้าเรากำลังจะเริ่มต้นแก้เกมนี้ใหม่ว่า ฝั่งละแสนห้าเพื่อสู่การไปเป็นรูบี้เนี่ยผมต้องมาแก้เกมทั้งหมดใหม่ว่าอะไรที่มันทำให้เราติด รูปร่างเหรอ ถ้าใช่คุณก็ต้องเปลี่ยนมันครับ การพูดคุยเรื่องสุขภาพเหรอ ความรู้โภชนาการเหรอ ความรู้เกี่ยวกับบริษัทเหรอ ความรู้เรื่องของ Product ความรู้เรื่องของ Service เรื่องของ Ecosystem อะไรวะที่ยังไม่รู้ที่ยังเก่งไม่พอฮะ คุณต้องทำเรื่องพวกนี้ ให้เข้าใจ และสุดท้ายคือการที่ตัวคุณเองต้องออกไปล้มเหลวให้มากพอ ออกไปล้มเหลวหมายความว่าไงฮะ มันต้องออกไปเจอคำถามยากๆที่คุณตอบไม่ได้นะแล้วคุณต้องกลับมาค้นหา มันต้องเจอคนยากๆที่คุณอาจจะเคลียร์ความเข้าใจเขาไม่ได้นะ แล้วคุณต้องกลับมาค้นหาวิธี ที่จะไปตอบคำถามพวกนี้ ให้กับเขาให้ได้ มันต้องออกไปเจอคนที่ พูดเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ไม่ซื้อไม่เข้าใจ จริงๆเนี่ยพี่คนนี้อาจจะง่ายนะแต่ทำไมเขาไม่ซื้อต้องกลับมาล้มเหลวเสร็จต้องกลับมาวิเคราะห์ว่า แล้วยังไงอ่ะมันถึงจะได้แล้วอะไรที่เราทำน้อยไปทำมากไป ทำแค่สามเรื่องนี้เกมเปลี่ยนทั้งหมดเลยเพราะผมเนี่ยมีโอกาสเคยฟังคำคมและก็เรื่องเล่านะครับของพวกคนสำเร็จผมไปจึกกับคุณโทมัสเอลวาเอดิสันผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ได้ล้มเหลวนะเขาแค่ค้นพบ หนึ่งหมื่น วิธีเว้ยที่ทำไส้หลอดของหลอดไฟเนี่ยที่มันใช้การไม่ได้ ก็แค่ทำใหม่เปลี่ยนใหม่ทำใหม่เปลี่ยนใหม่ไม่เปลี่ยนเป้าหมายครับเป้าหมายของเอดิสันคือทำให้ตอนกลางคืนมันสว่างไสวผู้คนสามารถทำหลายๆอย่างได้ในช่วงที่มันไม่มีแสงสว่าง เขามีเป้าหมายนี้แต่เขาแค่เปลี่ยนวิธีการทำไส้หลอดใหม่ ทำเอาวัสดุมาทำตัวหลอดไฟอันใหม่ ทำยังไงให้มันไม่ใช่ตะเกียงอ่ะให้มันเป็นหลอดไฟอ่ะ นี่คือ สิ่งที่เราจะต้องอดทนทำมัน จริงๆแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมรู้สึกว่ามันคือจุดเปลี่ยนเลยนะครับถ้าหลายๆคนเคยดูเนี่ย อ่าผมผมมีโอกาสดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเขาเรียกว่า ที่พี่ตูนไปวิ่งอ่ะนะครับเชื่อบ้ากล้าก้าวเคยไหมเคยดูไหม เป็นเรื่องที่เขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตั้งแต่เริ่มมีไอเดียในการที่จะทำเรื่องเนี้ยไอ้วิ่งจากใต้สุดขึ้นมาเหนือสุดเนี่ย อะไรวะคนหนึ่งคนมีความคิดอย่างนี้ได้ไงผมมีโอกาสดูแล้วผมชอบประโยคนึงที่ อ่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคุณออฟหรือคุณกบไหม Big Ass เขาถามในเรื่องเลยฮะเขาถามว่าระหว่างอะไรคือความแตกต่างระหว่างความเชื่อกับความดื้อ คุณว่าอะไร ผมบอกให้ มันคือการประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณฝืนทำมัน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณทำนะดื้อ ถ้าวันนี้คุณทำแล้วล้มเหลวนะเขาเรียกดื้อ ทำแล้วมันไม่ได้ทำอยู่นั่นแหละทำสิบปีไม่ประสบความสำเร็จอันนี้หลายคนเขาจะบอกว่าหืมคุณนี่มันดื้อมากเลยดื้อว่ะไม่สำเร็จสักทีมันยังทำอยู่เลยนะ แต่ถ้าวันนี้คุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จเมื่อไหร่นะ คนจะเปลี่ยนคำว่าความดื้อครับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ คนจะพูดถึงว่าโอ้โหไอคนนี้มันมีความเชื่อสุดๆคุณนี่แม่งมีความเชื่อสุดๆเลยว่ะว่าคุณประสบความสำเร็จได้แล้วมันก็เชื่อจนมันสำเร็จจริงๆด้วย ผมนั่งฟังเสร็จผมตกผลึกเลยว่า มันก็แค่เอาไปลงมือทำมันก็แค่เปลี่ยนบางอย่างมันก็แค่ ยอม แก้ไขในสิ่งที่ตัวคุณเองก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้อะมันยังไม่เก่งอะแล้วถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ครับตัวคุณเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้หนึ่งข้อดีนะที่ธุรกิจนี้มี นะครับมันคือการที่คุณเองก็จะมีโค้ชตลอดเส้นทางแม้ในวันที่ตัวผมเองอะแล้วก็คุณพึ่งเนี่ย ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะ นี่คือจุดที่เราอาจจะพอใจแล้วแต่ผมก็ยังมีโค้ชนะครับโค้ชโต้โค้ชป๊อปโค้ชจาโค้ชชมพู่เนี่ยยังอยู่เคียงข้างและคอยให้คำปรึกษาเราตลอดเส้นทางคุณลองนึกภาพนะโค้ชโต้ปัจจุบันรายได้เดือนละล้านกว่าโค้ชจาปัจจุบันรายได้เดือนละล้านกว่าโค้ชพี่ชมพู่เนี่ยจริงๆแก เนี่ยมีชีวิตไป ดูลูกแล้วก็สามีเรียนอยู่ที่แคนาดาแล้วนะแต่ทุกวันนี้ยังกลับมาเป็นที่ปรึกษาและบางทีผมยังมีโอกาสไลน์หรือวิดีโอคอลไปปรึกษาที่แคนาดาด้วยนะครับโค้ชป๊อปเนี่ยจริงๆมีวิถีชีวิตครอบครัวที่ดีมากๆแล้วก็มีการลงทุนในหลายๆอย่างด้วยประสบความสำเร็จมากๆเลยแต่ก็ยังมีเวลาในการมาทำธุรกิจแล้วก็คอยให้คำปรึกษากับทีมงานนะ ผมอยากให้เราอ่ะอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วพาตัวเองนะฮะไปประสบความสำเร็จด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า Legacy ได้เช่นเดียวกันสุดท้ายครับ ก่อนที่คุณจะไปเป็น Ruby นะมันคือการประกาศตัวผมบอกงี้ มันคือการอยู่ในสนามของตัวจริงมันคือการเอาชนะแคมเปญเล็กๆ small win ในทุกๆวัน พี่ท่านเมื่อวานเนี่ย ถามคำถามหนึ่งว่า มันรู้สึกยังไงอ่ะในวันที่ เรากำลังจะประสบความสำเร็จหัวใจมันเต้นแรงไหม ผมก็บอกเขาว่ามันเริ่มจากอย่างนี้พี่ มันเริ่มจากการที่ตัวเราเองนะฮะ พาตัวเองลงไปอยู่ในสนามก่อนประกาศตัวว่าเราจะทำแคมเปญนี้เราจะทำกิจกรรมนี้เราจะทำเป้าหมายนี้กับการจะไปเป็น Ruby พอเราจะทำเสร็จปุ๊บ ชนะมันให้ได้ในทุกๆวัน มียอดทุกๆวันมีเคสทุกๆวันไทม์ไลน์ที่มีอ่ะเราชนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ruby สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Ruby หัวใจมันเต้นแรงตอนคุณชนะเว้ย หัวใจมันเต้นแรงตอนที่ จะถึงแล้วอะ อีกนิดเดียวอะ ใกล้แล้วอะ มันมาถูกทางแล้วเว้ย แม่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ยเฮ้ยโหซ้ายนำขวามาไกลแล้วขวาถึงแล้วตอนนี้เหลือซ้าย จนวันที่คุณประสบความสำเร็จในวันสิ้นเดือนอะส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จกันช่วงสิ้นเดือนสิ้นเดือนแม่งลุ้นกันทำลุ้นกันทำโทรตาม จนมันถึงฮะ วันนั้นน่ะ โคตรภูมิใจในตัวเองเลยนะแต่ต้องบอกว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จครับถ้าวันนี้ตัวคุณเองไม่ยอมประกาศตัวแล้วก็ไม่ยอมลงสนามบางทีการพ่ายแพ้นะมันเกิดจากการที่ตัวคุณเองแค่ไม่ยอมลงสนามเท่านั้นเองวันนี้ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นเข็มอะไรนะ Garnet Peridot Jade Aquamarine ครับ มันเริ่มจากการที่ตัวคุณเองยอมลงสนามแล้วก็ยอมถูกโค้ช coaching ให้ได้ แล้วคุณเองจะประสบความสำเร็จเป็น director ได้เช่นเดียวกันวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ